สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นราศีที่เก้าของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีนี้เป็นคนร่าเริง เป็นคนฉลาด และรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และมีหลักการ พวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทาง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้น ชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจากราศีทั้งหมด จิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับ และพบกับอาจารย์อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาจับไพ่ทำนายในเรื่องของการเงินโชคลาภโดยเฉพาะนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ให้กับชาวราศีธนูนะครับ เรามาดูกันว่าชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ จะมีดวงการเงินและโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปเลยนะครับ ว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะ ดังนั้นแล้วขอให้ฟังขอให้เก็บแต่สิ่งดีๆนะครับ กลับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองนะ ฟังเพื่อให้เกิดกำลังใจ ฟังเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ชาวราศีธนูในช่วงนี้นะ ท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับ จะสามารถหาเงินได้มากขึ้นนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เข้ามารับฟังกันเลยนะครับ ทางด้านการเงินนะครับ การเงินถือได้ว่าในช่วงนี้สัมพันธ์กับการงานนะ ชาวราศีธนูหลายๆท่านนะครับ ช่วงนี้จะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้าที่ดีสำหรับเซลล์ก็อาจจะได้เจอลูกค้าที่ดีนะครับ เข้ามาให้การสนับสนุนอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้า หรือเพิ่มช่องทางในการขายสินค้าในการติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆให้ท่านนะครับ จนทำให้ท่านนั้นมีช่องทางในการหาเงินเพิ่มนะครับ แต่ท่านนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดนะครับชาวราศีธนูมีความคิดที่จะ ขยับขยายในสิ่งที่ทำอยู่ในเมื่อโอกาสมาแล้วก็เกิดความคิดดีๆเกิดไอเดียดีๆนะครับในช่วงนี้ที่จะหาเงินเพิ่มและสิ่งที่สำคัญนะครับท่านนั้น กล้าลงทุนในช่วงนี้สำหรับบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะลงทุนเพิ่มขยับขยายเพิ่มนะแต่ก็ขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าตุ้มทีเดียวนะค่อยๆวางเงินไปวางทีละเล็กทีละน้อยได้กำไรแล้วเอากำไรมาเพิ่มใส่ทุนให้เป็นทุนที่มากขึ้นนะครับแบบนี้จะทำให้การขยับขยายธุรกิจไม่เกิดผลเสียหายนะครับ คนที่ทำงานประจำช่วงนี้ก็ได้รับคำชมจากเจ้านายนะครับว่าผลงานค่อนข้างเข้าตานะครับสิ้นปีนี้อาจจะมีโอกาสได้เลื่อน เขาเรียกว่าเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นนะครับขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับจงเกิดความศรัทธาในตัวเองนะครับเกิดความศรัทธาในความสามารถของตัวเองเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้นะครับในงานที่ตัวเองทำอยู่และตั้งมั่นตั้งใจนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี่นะครับนี่ก็คือดวงการเงินนะครับของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะถือได้ว่าสัมพันธ์กับการงานสัมพันธ์กับความคิดความขยันหมั่นเพียรนะครับ เรามาดูต่อกันในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงกันบ้างนะในการเสี่ยงของชาวราศีธนูถือว่ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสปานกลางนะดังนั้นแล้วสำหรับ คอที่ ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะครับในงวดที่จะมาถึงนี้นะไม่ว่าจะเป็นงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหรืองวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะก็สามารถที่จะเล่นได้เสี่ยงได้แต่ก็ขอให้เล่นแบบสนุกขำๆนะครับอย่าไปซื้อแบบทีเดียวหลายๆพันนะเพราะว่าโอกาสท่านมีแบบปานกลางนะอาจจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็ได้เลขท้ายสามตัวอะไรแบบนี้นะครับไม่มีรางวัลใหญ่ๆอะไรขนาดนั้นนะขอให้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นจริงนะครับ เอาละครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับเกี่ยวกับการเงินและก็โชคลาภของชาวราศีธนูในช่วงมิถุนายนนี้นะครับชาวราศีธนูท่านใดหากมีโอกาสได้เข้ามารับฟังนะอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่ชาวราศีเดียวกับท่านนะจะได้มีโอกาสรับฟังถ้าเขาฟังแล้วเขาเกิดกำลังใจเขายิ้มได้สักน้อยมันก็เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันแล้วนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้ผ่านพ้นเดือนนี้ได้ไปได้ด้วยดีนะครับเกิดโชคเกิดลาภคิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ